ผมมีปัญหาสุขภาพคือท้องอืดถ่ายยากไปนั่งนานกว่าจะออกทำงานมันอารมณ์มันก็ไม่ดีไงเพราะว่าท้องมันอืดผมชื่อบพิตรภวิทย์พิมพรก่อนหน้านี้นี่ผมมีปัญหาสุขภาพคือท้องอืดถ่ายไม่เป็นเวลาเวลาถ่ายยากถ่ายไปนั่งนานกว่าจะออกเวลาจะทานอะไรไปมันอิ่มแล้วมันทานไม่ได้ไงเพราะว่าท้องมันอืดทำงานมันอารมณ์มันก็ไม่ดีไงเพราะว่าท้องมันอืด มารู้จักสินค้านี่คือหลานชาย เขาแนะนำมาก็เลยลองดูครับลองทานดูอันที่ประทานคือ Nuberry กับเคอร์มินอันนี้ทานยังไม่ถึง5ซองเลยครับถ่ายก็เป็นปกติแล้วเขาบอกว่าให้ทานก่อนนอนนะครับก็ลองทานก็ก่อนนอน1ซองก็ถ่ายก็ ครั้งหนึ่ง2ครั้งพอซองที่2เข้ามาทานดูโอ้โหโล่งเลยตอนเช้ามานี่โล่งแต่ก่อนนี้ตื่นเช้ามาตัวเราอยากเข้าห้องน้ำแต่บางคนมาถ่ายไม่ออก พอนั้นมาเจอ Nuberry ก็ ไม่ต้องขอแล้วครับไม่ต้องคิดว่าจะเข้าห้องน้ำได้เวลาคือเข้าห้องน้ำเลยครับสบายครับอารมณ์ดีครับออกไปทำงานก็อารมณ์ดีท้องมันไม่อืดมันโล่ง แต่ว่า ก็ดีอย่างครับ หิวข้าวท้องอืดไม่อยากจะทานอะไรหรอกตอนนี้ พูดมาก็หิวแล้ว <laughs>